ครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันดีคือเก่าพี่น้อง เป็นประจำเหมือนเดิมพี่น้อง <coughs> เขาซ่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามารับฟังพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามากดติดตาม มื้อนี้มาคุยกันเรื่อง พัฒนาไก่พี่น้อง แนะนำน้องนุ่งมือใหม่ว่า ผู้ลางคนก็ว่าเพิ่งพัฒนาไก่ใหม่ ผู้พัฒนาไก่เก่าแล้วก็ ฟังไว้ก็ผ่านเด้อพี่น้อง อันใดมันดีก็เก็บไปเฮ็ดก็ได้ อันใดบ่ดีก็ปล่อยผ่าน คนเฮามันบ่คือกันอืม คือ น้องนุ่งที่พัฒนาไก่ใหม่พี่น้อง แนะนำ ถามเข้ามาหลายอยู่หลายคนอยู่ <coughs> ก็คือเริ่มต้นพัฒนาไก่พี่น้อง เฮาต้อง คิดซะก่อนว่าเฮามักแบบใดมักม้าล้อมักม้ารำวง มักหน้าหงอนบ่ มัก ก๋อยบ่ มักเชิงบนบ่ มัก มักแบบใดให้เอานั่นมาพัฒนาพี่น้องอืม มักแบบใดให้ไปเอานั่นมาพัฒนา ก็คือ ไปซื้อเอาไก่แม่สายดังๆเพิ่นจัก มักสายใดมันมี มันมีทุก สายดังเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นมีหมดน่ะมักม้าล้อก็ไปซื้อสาย ม้าล้อกับสายดังเพิ่นมักหน้าหงอนก็ไปซื้อ หน้าหงอนกับสายดังเพิ่นมัก เชิงบ่ก็ไปซื้อเชิงกับสายดังเพิ่น ก๋อยเชิงสิไปซื้อสายดังเพิ่น มาจากสองแม่ <coughs> บ่แพงดอกพี่น้องไก่แม่เพิ่นน่ะ ซื้อไก่แม่เพิ่นมาจากสองแม่ ตัวผู้เฮามาหาเอานำนี่ก็ได้นำบ้านเฮาก็ได้เฮาเบิ่ง เบิ่งเบิ่งว่ามักตัวผู้ตัวนี้เด้ว่าจั่งซี้ เออ ผู้หน้าหงอนก็ว่าเบิ่งหน้าหงอนมาหาเบิ่งหน้าหงอน บ่อึดดอกพี่น้องนำ บ่อนป่านำหยังไปเบิ่ง นำบ้านเฮาอืม เอาตัวมันตาบอดก็ได้ เอาที่เฮามักนะที่ว่าเฮามัก อืม ผู้พัฒนาม้าล้อก็ไปเบิ่งม้าล้ออืม รำวงก็ไปเบิ่งรำวง เชิงก็ไปเบิ่งลำเชิง พ่อพันธุ์มันหาเอานำบ้านเฮาก็ได้ เป็นหยังผมคือแนะนำให้ซื้อไก่แม่สายดังเพิ่น เพราะว่า ต่อไปนะ เวลาได้ลูกมันออกมานะ มันสิขายง่าย อืม เกิดมันเก่ง เฮาขายคืนให้เพิ่นก็ได้ เออ เจ้าของสายเพิ่นน่ะ เพราะว่าไก่แม่เป็นไก่แม่เพิ่นเด้ เออ เพิ่นก็ซื้อคืนคือเก่า ขอให้มันเก่ง ก็คือพัฒนาปีหนึ่งนั่นแหละ แปดเดือนจั่งค่อยได้เช็คเบิ่งลูกมันพี่น้อง อืม เช็คเบิ่งลูกมัน เฮาก็เก็บไก่แม่มันไว้ มันดี มันเก็บไก่แม่มันไว้ มันขาดอิหยังตอนเฮา เฮาเช็คเบิ่งมันขาดหยัง เฮาก็ไปหามาเติม อืม ขาด ขาด ขาดเหลี่ยมบ่ก็ไปหาเหลี่ยมมาเติม ขาดแข้งหน้าก็ไปหาแข้งหน้ามาเติม ขาดเชิงชนบ่ ขาดเบอร์แข้ง เฮาก็ไปหาเบอร์แข้งมาเติม สั้นต่อไปพี่น้อง อืม เพราะว่าพัฒนาไปก็เปลี่ยนพ่อมานำ อืม บ่แม่นว่าใช้แต่พ่อเดียวไปตลอด บ่แม่นเด้พี่น้อง อืม อย่าไปเสียดายมัน เพราะว่าเห็นหลายคนแล้ว พัฒนาบ่ประสบความสำเร็จ ใช้แต่พ่อเดียว ลางเที่ยมัน มัน มันก็เลยบ่ประสบความสำเร็จอะพี่น้อง อืม แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ ขาดอันใดเฮาเติมอันนั้น สำหรับมือใหม่ ผมก็บ่มีหยังหลายเด้พี่น้อง อ่า มีแนวมาแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ถามกันเข้ามาหลาย เพราะว่าพัฒนาไก่เนี่ยมัน มันก็ยากอยู่ อืม พัฒนาไก่ พัฒนาให้มันดี ให้มันขายได้น่ะมันยากอยู่ อืม ปีแรกไก่แปดเดือนเฮาเช็คเบิ่งแล้ว คันมันบ่ดีบ่ต้องต้มกิน บ่ต้องเอาออกไป เฮาก็หามาเติมมาเสริมพัฒนาไปเรื่อย มันดีเฮาค่อยให้เพิ่นไปเล่น เออ เดี๋ยวมันสิ มันสิได้มันเองดอก มันสิ สิเข้าใจเองดอก สำหรับมือใหม่พัฒนาไปปีหนึ่งสองปีสิเข้าใจดอก สิรู้ว่าสิเติมอิหยังสิเสริมอิหยังดอก อ่า แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่พัฒนาไก่ใหม่ อ้าว ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ